ตามคนตามงานกับปีศักราชใหม่ 2558 ต้อนรับปีแพะ เริ่มต้นกับการปฏิบัติราชการภารกิจของผู้บริหารจังหวัดสระบุรีและทุกภาคส่วน ในการที่จะมุ่งมั่นร่วมมือที่จะทำให้พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีอยู่ดีมีสุข มารับทราบกิจกรรมในรอบเดือนมกราคมที่ผ่านมา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดงานเทศกาลโคนมแห่งชาติ ประจำปี 2558 ณ องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ซึ่งงานเทศกาลโคนมแห่งชาติประจำปี 2558 ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 มกราคม ถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2558 ที่ผ่านมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานอาชีพการเลี้ยงโคนมแก่ปวงชนชาวไทย องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี ร่วมกับสโมสรโรตารี่สระบุรีมิตรภาพ แถลงข่าวการจัดการแข่งขัน เดินวิ่งเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในรายการสระบุรีมินิฮาฟมาราธอนครั้งที่ 5 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2558 ณ อุทยานแห่งชาติ น้ำตกสามลัน จังหวัดทหารบกสระบุรี จัดพิธีสวนสนามกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล ประจำปี 2558 เนื่องในวันกองทัพไทยของหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดสระบุรี และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทั้งนี้เพื่อน้อมรำลึกถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทรงสร้างวีรกรรมในสงครามยุทธหัตถี และทรงกอบกู้เอกราชนำมาซึ่งความเป็นชาติไทยในปัจจุบัน นอกจากนี้จังหวัดสระบุรียังได้มีการจัดพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และถวายเครื่องราชสักการะ เพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วีรกษัตริย์นักรบที่มีพระปรีชาสามารถยิ่ง ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่ทรงกอบกู้เอกราชให้ชาติไทย ส่งผลให้ชาติไทยได้รับอิสรภาพมาตราบเท่าทุกวันนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ พร้อมร่วมแจกของรางวัลให้แก่เด็กๆ ณ บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสระบุรี ซึ่งเทศบาลเมืองสระบุรีได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชนร่วมกันจัดขึ้น นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ได้เปิดห้องปฏิบัติราชการผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อให้เด็กๆเข้าไปสัมผัสและเรียนรู้การทำงานของพ่อเมืองสระบุรี ซึ่งก็ได้สร้างความสนใจให้แก่เด็กๆเป็นอย่างมาก รวมไปถึงศูนย์การทหารม้าและหน่วยทหารในพื้นที่ ยังได้มีการนำอาวุธยุทโธปกรณ์ รถถังมาจัดแสดงให้แก่เด็กๆ ได้ชมและสัมผัสอย่างใกล้ชิด พร้อมกับชมการแสดงของนักเรียน กิจกรรมตอบคำถามชิงรางวัล และจัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้แก่เด็ก เพื่อสร้างความสนุกสนานเนื่องในวันเด็กแห่งชาติปีนี้ ศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะ รัชตะนาวิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมคณะได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมหน่วยงานราชการในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข พื้นที่จังหวัดสระบุรี ทั้งนี้เพื่อมอบนโยบายการดำเนินงานด้านสาธารณสุข ให้กับเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ในพื้นที่จังหวัดสระบุรี และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง โดยมีนายวิเชียรพุทธิวิญญู ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยข้าราชการ เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานสาธารณสุขให้การต้อนรับ และนำลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมกลุ่มเป้าหมาย ที่ได้รับการดูแลจากทีมหมอประจำครอบครัว ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองโน อำเภอเมืองสระบุรี และรับฟังปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม เขตควบคุมมลพิษหน้าพระลาน ณ เทศบาลตำบลหน้าพระลาน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี จังหวัดสระบุรีได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2558 ที่ผ่านมา พร้อมกับมีการตั้งหน่วยบริการและตั้งจุดตรวจ ให้บริการแก่พี่น้องประชาชน ที่เดินทางกลับในช่วงก่อนและหลังเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา นอกจากนี้พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะยังได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ พร้อมกับมอบของที่ระลึกและอาหารเครื่องดื่มให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้วย เรือนจำจังหวัดสระบุรีได้จัดทำโครงการคืนความสุขให้ผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดสระบุรี ทั้งนี้เพื่อสร้างความสุข ผ่อนคลายความตึงเครียด ขจัดปัญหาความแตกแยกแบ่งฝ่าย และการพัฒนาทักษะความรู้ สร้างภูมิคุ้มกันทางด้านกายและจิตใจ โดยผู้ต้องขังจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายต่างๆ ในระหว่างควบคุมขังอยู่ในเรือนจำ โดยโครงการคืนความสุขให้แก่ผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดสระบุรีกำหนดการฝึกอบรมตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเดือนกันยายน 2558 สัปดาห์ละ 1 วัน สำนักงานคลังจังหวัดสระบุรี ส่งเสริมความเข้มแข็งในด้านการบริหารจัดการด้านการเงินการคลังให้กับส่วนราชการ โดยได้มีการจัดพิธีลงนามข้อตกลงความร่วมมือ หรือการทำ MOU ในโครงการส่งเสริมความเข้มแข็งการบริหารจัดการด้านการเงินการคลังให้แก่ส่วนราชการ อีกทั้งเพื่อเป็นการยกระดับการปฏิบัติงานด้านการเงินการคลังของส่วนราชการ ให้มีความรวดเร็ว โปร่งใส และตรวจสอบได้ ซึ่งก็มีหัวหน้าส่วนงานราชการในจังหวัดสระบุรีจำนวน 35 หน่วยงาน ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงหรือ MOU รวมทั้งภาคเอกชนและสื่อมวลชนร่วมเป็นสักขีพยาน สอปสสระบุรีเร่งขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ด้านยาเสพติด โดยจัดโครงการผู้ว่าผู้บังคับการทหารผู้บังคับการตำรวจ ตรวจเยี่ยมโรงเรียน โดยในรอบเดือนมกราคมได้มีการนำหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ไปพบกับผู้บริหารสถานศึกษาและนักเรียน ที่โรงเรียนหินกองวิทยาอำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี ทั้งนี้เพื่อเป็นการรับฟังแนวทางการดำเนินงานของโรงเรียน และสร้างเครือข่ายในการแก้ไขปัญหาสังคม ขยายเครือข่ายที่เป็นเยาวชนในกลุ่มสถานศึกษา ในการที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติด นอกจากนี้กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดทหารบกสระบุรี ได้จัดประชุมสรุปผลการปฏิบัติงานของกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย และสรุปผลการปฏิบัติงานในรอบ 3 เดือนที่ผ่านมา โดยมีนายวิเชียรพุทธิวินยู ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี พลตำรวจตรีชลิตปรีชาหาร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี พันเอกสุรินทร์นินเหลือง รองผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสระบุรี นายอำเภอทุกอำเภอ ผู้กำกับการสถานี หัวหน้าส่วนงานราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี ได้จัดเวทีแลกเปลี่ยนการเรียนรู้การดำเนินงานโครงการ To be Number One ระดับเพชร และพิธีลงนาม ในบันทึกข้อตกลงแสดงเจตนารมณ์ในการพัฒนาความเข้มแข็งของภาคีเครือข่าย To be Number One ในพื้นที่ 15 จังหวัด ทั้งนี้เพื่อเป็นการรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยม ที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด รวมไปถึงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน และสร้างพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกกลุ่มทุกพื้นที่ นอกจากนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี ยังได้จัดโครงการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคบาดทะยักและโรคคอตีบ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 60 พรรษา วันที่ 2 เมษายน 2558 และการลงนามบันทึกข้อตกลงหรือ MOU ในการที่จะร่วมกันรณรงค์การฉีดวัคซีนโรคคอตีบและโรคบาดทะยักให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่จังหวัดสระบุรี และเปิดโครงการฉีดวัคซีนป้องกันโรคบาดทะยักและโรคคอตีบเป็นปฐมฤกษ์ณห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสระบุรี สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีโดยนางอังคณาพุทธิวินยู นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรี ได้ทำการมอบรางวัลให้แก่ผู้ที่โชคดี ถูกรางวัลสลากกาชาดสระบุรีประจำปี 2558 โดยมีหัวหน้าส่วนงานราชการ ผู้ที่เกี่ยวข้องและสื่อมวลชนร่วมเป็นสักขีพยาน ในงานสภากาแฟกินข้าวเช้ากับพ่อเมืองสระบุรีเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา นอกจากนี้นางอังคณาพุทธิวินยู นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรี พร้อมคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดได้ร่วมกันต้อนรับ ดร.ปฏิมาพรหมเลิศ ประธานชมรมแม่บ้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่ให้เกียรติเดินทางมามอบผ้าห่มและเสื้อกันหนาว ให้แก่เด็กเยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยและผู้พิการ ในเขตพื้นที่อำเภอวิหารแดงสระบุรี และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีและคณะกรรมการเหล่ากาชาดได้ออกเยี่ยมเยียนมอบสิ่งของให้แก่ผู้ที่ยากไร้และด้อยโอกาส ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีในรอบเดือนมกราคมที่ผ่านมา พร้อมกับเดินทางไปเยี่ยมสำหรับผู้ที่ประสบอัคคีภัย มอบเงินสดช่วยเหลือ ถุงทานน้ำใจและชุดเครื่องครัวในการช่วยเหลือเบื้องต้นด้วย สุดท้ายนักเรียนอาชีวะไทยคว้าแชมป์แกะสลักน้ำแข็งจากหิมะที่เมืองฮาร์บินประเทศจีนเป็นปีที่ 6 ในงานเทศกาลหิมะน้ำแข็งนานาชาติประจำปี 2558 โดยนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรี สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศสูงสุดในผลงานชื่อรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสัมพันธ์สู่อนาคต แสดงถึงสัมพันธภาพทางการทูตไทยจีนครบรอบ 40 ปี ความร่วมมือการพัฒนารถไฟความเร็วสูง จะส่งผลต่อส่วนรวมอย่างกว้างขวาง คือสัญลักษณ์แห่งความเจริญก้าวหน้าในอนาคตของไทย ซึ่งเกิดจากความร่วมมือของไทยและจีนสำหรับทีมนักศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาที่เดินทางไปสร้างชื่อเสียงคว้ารางวัลชนะเลิศในครั้งนี้ก็คือ นายภูลรัตน์พึ่งอารมณ์ ซึ่งเป็นครูผู้ฝึกสอน และทีมนักศึกษาอีก 4 คน ได้แก่นายพลรัตน์โสประดิษฐ์ นายพิทักษ์นวลปา นายจักรวุฒิขำวิจิตรและนายจักรพัฒน์เจริญผล สุดท้ายนี้ขอแสดงความยินดีกับทีมนักเรียนและครู จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรี ที่สร้างชื่อเสียงให้แก่จังหวัดสระบุรีและประเทศไทย
ต่างประเทศและเป็นผลงานที่เป็นรางวัลที่ไม่เล็กน้อยเลยครับ ถือว่าใหญ่มาก ก็อยากฝากคนไทยทั้งประเทศแล้วก็ในหลวงของเราครับผม
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีดำเนินการผลิต